ประมวลกฎหมายอาญาหมวด2การใช้กฎหมายอาญามาตรา2บุคคลจะต้องรับโทษในทางอาญาต่อเมื่อได้กระทําการอันกฎหมายที่ใช้ในขณะกระทํานั้นบัญญัติเป็นความผิด และกำหนดโทษไว้และโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดนั้นต้องเป็นโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายวักสอถ้าตามบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังการกระทำเช่นนั้นไม่เป็นความผิดต่อไปให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด และถ้าได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษแล้วก็ให้ถือว่าผู้นั้นไม่เคยต้องคำพิพากษาว่าได้กระทำความผิดนั้นถ้ารับโทษอยู่ก็ให้การลงโทษนั้นสิ้นสุดลงมาตรา 3. ถ้ากฎหมายที่ใช้ในขณะกระทำความผิดแตกต่างกับกฎหมายที่ใช้ในภายหลังการกระทำความผิดให้ใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นคุณแก่ผู้กระทำความผิดไม่ว่าในทางใด เว้นแต่คดีถึงที่สุดแล้วแต่ในกรณีที่คดีถึงที่สุดแล้วดังต่อไปนี้อนุหนึ่งถ้าผู้กระทำความผิดยังไม่ได้รับโทษหรือกำลังรับโทษอยู่และโทษที่กำหนดตามคำพิพากษาหนักกว่าโทษที่กำหนดตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังเมื่อสำนวนความปรากฏแก่ศาลหรือเมื่อผู้กระทำความผิด ผู้แทนโดยชอบธรรมของผู้นั้นผู้อนุบาลของผู้นั้นหรือพนักงานอายการร้องขอให้ศาลกำหนดโทษเสียใหม่ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังในการที่ศาลจะกำหนดโทษใหม่นี้ถ้าปรากฏว่าผู้กระทำความผิดได้รับโทษมาบ้างแล้วเมื่อได้คำนึงถึงโทษตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลังหากเห็นเป็นการสมควรศาลจะกำหนดโทษน้อยกว่าโทษข่านต่ำที่กฎหมายที่บัญญัติในภายหลังกำหนดไว้ถ้าหากมี ก็ได้หรือถ้าเห็นว่าโทษ ที่ผู้กระทำความผิดได้รับมาแล้วเป็นการเพียงพอศาลจะปล่อยผู้กระทำความผิดไปก็ได้อนุสองถ้าศาลพิพากษาให้ประหารชีวิตผู้กระทำความผิดและตามกฎหมายทีบ่บัญญัติในภายหลังโทษที่จะลงแก่ผู้กระทำความผิดไม่ถึงประหารชีวิตให้งดการประหารชีวิตผู้กระทำความผิดและให้ถือว่าโทษประหารชีวิตตามคำพิพากษาได้เปลี่ยนเป็นโทษสูงสุดที่จับพึงลงได้ตามกฎหมายที่บัญญัติในภายหลัง มาตรา4ผู้ใด,ดกระทำความผิดในราชนาจักรต้องรับโทษตามกฎหมายวรรค2การกระทำความผิดในเรือไทยหรืออากาศยานไทยไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดให้ถือว่ากระทำความผิดในราชอาณาจักรมาตรา5ความผิดใดที่กระทำแม้แต่ส่วนหนึ่งส่วนใดได้กระทำในราชอาณาจักรก็ดีพ้นแห่งการกระทำเกิดในราชอาณาจักร โดยผู้กระทำประสงค์ให้ผลน,นั้นเกิดในราชนาจักรหรือโดยลักษณะแห่งการกระทำผลที่เกิดขึ้นนั้นควรเกิดในราชนาจักรหรือย่อมจะเล็งเห็นได้ว่าผลน,นั้นจะเกิดในราชนาจักรก็ดีให้ถือว่าความผิดนั้นได้กระทำในราชนาจักรวักสองในกรณีการตรเตรียมการหรือพยายามกระทำการใดซึ่งกฎหมายบัญญัติเป็นความผิดแม้การกระทำนั้นจะได้กระทำนอกราชนาจักร ถ้าหากการกระทำนั้นจะได้กระทำตลอดไปจนถึงขั้นความผิดสำเร็จพ้นจะเกิดขึ้นในราชอาณาจากักรให้ถือว่าการตระเตรียมการหรือพยายามกระทำความผิดนั้นได้กระทำในราชอาณาจากักรมาตรา6ความผิดใดที่ได้กระทำในราชอาณาจากักรหรือที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่าได้กระทำในราชอาณาจากักร แม้การกระทําของผู้เป็นตัวการด้วยกันของผู้สนับสนุนหรือของผู้ใช้ให้กระทําความผิดนั้นจะได้กระทํานอกราชนาจากักรก็ให้ถือว่าตัวการผู้สนับสนุนหรือผู้ใช้ให้กระทําได้กระทําในราชนาจากักรมาตรา7ผู้ใดกระทําความผิดดังระบุไว้ต่อไปนี้นอกราชนาจากักรจะต้องรับโทษในราชนาจากักร คืออน,นุหนึ่งความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชนจาจักรตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา1 0 7ถึงมาตรา129 อนุ1ท1ความผิดเกี่ยวกับการก่อการร้ายตามที่บัญญัติไว้ในมาตา135ท1 135ทั2 135ท3และมาตา135ท4อนุสองความผิดเกี่ยวกับการปอมและการแปลงตามที่บัญญติไว้ในมาตา240ถึงมาตา249มาตา254มาตา256 257และมาตรา26 สิบหกวงเล็บสามและวงเล็บสี่อนุสองทวีความผิดเกี่ยวกับเพศตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา28 282และมาตรา283อนุสามความผิดฐานชิงทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา339และความผิดฐานปล้นทรัพย์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา340ซึ่งได้กระทำในทะเลหลวง มาตาแปดผู้ใดกระทําความผิดนอกราชนาจักรและก็ไก่ผู้กระทําความผิดนั้นเป็นคนไทยและรัฐบาลแห่งประเทศที่ความผิดได้เกิดขึ้นหรือผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษหรือขอไข่ผู้กระทําความผิดนั้นเป็นคนต่างดาวและรัฐบาลไทยหรือคนไทยเป็นผู้เสียหายและผู้เสียหายได้ร้องขอให้ลงโทษ วักสองถ้าความผิดนั้นเป็นความผิดดังระบุไว้ต่อไปนี้จะต้องรับโทษภายในราชนาจักรคืออน,นุหนความผิดเกี่ยวกับการก่อให้เกิดพยันตรยตรายต่อประชาชนอน,นุสความผิดเกี่ยวกับเอกสารตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา2 6 4 2 6 5 2 6 6อน,นุหนและอน,นุสอง8ทั้งนี้เว้นแต่กรณีเกี่ยวกับมาตรา2 6 7และ269 อนุ2ทับความผิดเกี่ยวกับบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา2 6 9 1ทับถึงมาตรา269อทับอนุสองทับความผิดเกี่ยวกับหนังสือเดินทางตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา269ทับแถึง2อ9อทับอนุสามความผิดเกี่ยวกับเพศตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา276-280-285ทั้งนี้เฉพาะที่เกี่ยวกับมาตรา276 อนุสี่ความผิดต่อชีวิตตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา288ถึงมาตรา290อนุห้าความผิดต่อร่างกายตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา2 9 5ถึง2อ8อนุหกความผิดฐานทอดทิ้งเด็กคนป่วยเจ็บหรือคนชราตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา3 0 6 ถึง308อนุ7ความผิดต่อเสรีภาพตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา309 310 312-315 317-320อถึง315 317ถึง320อนุ8ความผิดฐานลักทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ตามที่บัญญัติในมาตรา3 3 4 3อถึง336อนุ9ความผิดฐานกันโชครีดเอาทรัพย์ชิงทรัพย์และป้นทรัพย์ อนุสิบความผิดฐานช่อโกงอนุสิบเอ็ดความผิดฐานยักยอกอนุสิบสองความผิดฐานรับของโจรอนุสิบสามความผิดฐานทําให้เสียทรัพย์มาตรา9เจ้าพนักง,งานของรัฐบาลไทยจะทำความผิดตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา1 4 7ถึงมาตรา166และมาตรา200ถึงมาตรา205อานอกราชนาจจะต้องรับโทษในราชนาจมาตรา1ิบ ผู้ใดกระทําการนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นความผิดตามมาตราต่างๆที่ระบุไว้ในมาตรา7อนุ2และอนุ3มาตรา8และมาตรา9ห้ามมิให้ลงโทษผู้นั้นในราชอาณาจักรเพราะการกระทํานั้นอีกถ้าอนุ1ได้มีคําพิพากษาข,ของศาลในต่างประเทศอันถึงที่สุดให้ปล่อยตัวผู้นั้นหรืออนุ2ศาลในต่างประเทศพิพากษาให้ลงโทษและผู้นั้นได้พ้นโทษแล้ว วักสองถ้าผู้ต้องคำพิพากษาได้รับโทษสำหรับการกระทำนั้นตามคำพิพากษาของศาลในต่างประเทศมาแล้วแต่ยังไม่พ้นโทษศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้หรือจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ทั้งนี้โดยคำนึงถึงโทษที่ผู้นั้นได้รับมาแล้วมาตรา11ผู้ใดกระทำความผิดในราชอาณาจักรหรือกระทำความผิดที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่าได้กระทำในราชอาณาจักร ถ้าผู้นั้นได้รับโทษสำหรับ การกระทํานั้นตามคําพิพากษาของศาลในต่างประเทศมาแล้วทั้งหมดหรือแต่บางส่วนศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกําหนดไว้สําหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้หรือจะไม่ลงโทษเลยก็ได้ทั้งนี้โดยคํานึงถึงโทษที่ผู้นั้นได้รับมาแล้ววักสองในกรณีที่ผู้กระทําความผิดในราชอาณาจากักรหรือกระทําความผิดที่ประมวลกฎหมายนี้ถือว่าได้กระทําในราชอาณาจากักรได้ถูกฟ้องต่อศาลในต่างประเทศโดยรัฐบาลไทยร้องขอหา้ามไมีให้ลงโทษผู้ นั้นในราชนนจักรเพราะการกระทำนั้นอีกถ้าอนุหนึ่งได้มีคำผิดภา,าของสารในต่างประเทศอันถึงที่สุดให้ปล่อยตัวผู้นั้นหรืออนุสองสารในต่างประเทศผิดภากษาให้ลงโทษและผู้นั้นได้ผลโทษแล้ว